สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะฮะ กลับมาเจอกับผมอีกครั้งครับ ปาล์มสามบาท ห้าบาท กับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมที่เชลซีครับ มีโปรแกรมเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ เป็นฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพในรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับ โดยจะลงเล่นกันในวันอาทิตย์ สองทุ่มครึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ไม่ดึก แฟนเชลซีก็ไม่ต้องอดตาหลับขับตานอน แล้วก็วันจันทร์ไปทำงานได้แบบสบายๆเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของเกมเกมนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Way of Life ครับ รวมไปถึงสิงห์ World of Football ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากด้วยครับใครที่รับชมคลิปนะครับ แล้วเรียกว่าชื่นชอบหรือว่าต้องการที่จะติดตามก็กด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับ ล่าสุดก็ลงเรื่องราวของจอร์จินโญ่ฮะไปดูกันได้ว่ากว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้เนี่ยจอร์จินโญ่ฝ่าเรียกว่าวิกฤตมาขนาดไหนนะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับใน Facebook นะครับเรื่องราวข่าวสารของเชลซีติดตามกันได้ที่ Facebook ชื่อเดียวกันเลยครับปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับก็ไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมครับ ทั้งเชลซีแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ทางฝั่งของเชลซีโทมัสทูเคิลแถลงข่าวออกมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เรื่องของสภาพทีมก็เตโกซิวาเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บนะครับ ก็ไม่สามารถลงสนามได้สัปดาห์นี้จะไม่มีชื่อเตโกซิวาแน่นอนนะครับ ขณะที่อันเดรสคริสเตนเซนเนี่ยที่มีอาการป่วยในเกมกับแอตเลติโกมาดริดก็ต้องลุ้นครับว่าจะเช็คฟิตลงสนามได้หรือเปล่า ถ้าเล่นไม่ได้ก็จะเป็นซูมารูดิเกอร์และก็อัสปริเกตาซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่า สาม คนนี้ก็เล่นได้ดีในเกมกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ ขณะที่เมสันเมาส์กับจอร์จินโญ่เนี่ยก็พร้อมที่จะกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งหลังจากเกมกับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยไปติดโทษแบนนะครับ ก็คิดว่า สอง คนนี้มีโอกาสได้ลงสนามนะครับ ก็แทมมี่อับราฮัมครับ บทสัมภาษณ์ล่าสุดของ ทางโทมัสทูเคิลออกมาบอกแล้วนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยกลับมาซ้อมในกลุ่มกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งครับ แต่หวังว่าจะกลับมาฟิตลงเล่นในเกมเกมนี้ได้ แต่ในมุมผมนะครับ คิดว่าถ้ากลับมาได้ก็คงเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นเองนะครับสำหรับทางแทมมี่อับราฮัมนะครับยังมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับ ส่วนทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ก็แน่ๆคือกองหลังจอมเก่าครับฟิลจากิวก้านะครับไม่สามารถลงสนามได้นะครับ เนื่องจากปัญหาทางครอบครัวนะครับ เห็นว่า พี่ชายนะครับน่าจะ เสียชีวิตนะครับสำหรับทางด้านของฟิลจากิวก้าก็ทำให้ภารกิจในวันนี้ที่เจอเชลซีเนี่ยลงสนามไม่ได้นะครับฟิลจากิวก้า แล้วก็เดวิดแม็กโกตริกนะครับก็เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ ขณะที่ซันเดอร์เบิร์กจอห์นเอแกนแจ็คโอคอนเนลแจ็ครอดเวลแจ็คโรบินสันนะครับก็ ไม่สามารถลงสนามได้ส่วนหลายคนถามเข้ามาว่าอีธานเอมบาดูตัวที่เรายืมไปเนี่ยที่ทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยืมเราไปเนี่ยจะสามารถลงสนามได้ไหมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อมาอยู่ที่ต้นสังกัดทางสโมสรว่าจะอนุญาตหรือเปล่า แต่ในเคสของเอปาดูเนี่ยทางสโมสรไม่อนุญาตนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เชลซีปล่อยเมสันเมาส์กับฟิคาโยโทโมริให้กับดาร์บี้ยืมตัวเนี่ยเชลซีเคยเจอดาร์บี้แล้วเชลซีอนุญาตนะครับให้ทั้งสองคนลงเล่นได้ ก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าในเกมเกมนี้ เชลซีไม่อนุญาตให้เอบาดูลงสนามได้ก็ถือก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าเอบาดูลงได้เนี่ยปุ๊บ ปราการหลัง สาม คนของเขาเนี่ยเขาจะแข็งแกร่งเพราะตอนนี้ปราการหลังของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยดูแล้วทีมค่อนข้างพิการยิ่งมีมีจากิวก้าอีกเอบาดูอีกผมว่าเกมนี้จัดทัพลำบากแน่นอนครับเราก็คงไม่ทำให้เขาแข็งแกร่งเพื่อมาเจอทีมเราแน่นะครับก็ดูแล้วทางฝั่งของเชลซี line up คาดการณ์น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ประตูเนี่ย ลุ้นว่าจะเป็นทางด้านเกป้าหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมขออนุญาตใส่เอดูอาร์เมนดี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับขณะที่เกมรับเนี่ยอัสปริเกต้าน่าจะได้เล่นอยู่แล้วนะครับร่วมกับเคิร์ซูมาแล้วก็คริสเตนเซนน่าจะฟิตกลับมาได้ วิงแบ็กซ้ายขวาเนี่ยขวาผมว่าอาจจะเป็นรีสเจมซ้ายจะเป็นมาร์กอสอลองโซหรือว่าเบนชิเวลต้องดูอีกทีนะครับแล้วก็ตรงกลางอาจจะได้เห็นจอร์จินโยกับโควาซิชนะครับตัวรุกจะได้เห็นเมสันเมาส์คริสเตียนพูลิซิชแล้วก็โอลิเวียชิรูนะครับถ้าถามว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยผมว่าอาจจะลุ้นเช็คฟิตของอันเดรสคริสเตนเซนถ้าเล่นไม่ได้ก็จะเป็นอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับแล้วก็วิงแบ็กซ้ายเนี่ยนะครับมาร์กอสอลองโซที่ได้เล่นในเกมกับ ทางด้านของแอตเลติโกมาดริดไปแล้วเนี่ยอาจจะสลับสับเปลี่ยนเป็นทางด้านของเบนชิเวลก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็กลางจอร์จินโยได้เล่นแน่นอนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปพักแล้วนะครับติดโทษแบนในเกมกับแอตเลติโกมาดริดโควาซิชก็มีโอกาสลุ้นลงสนามแต่ถามว่ากรณีของบิลลี่กิลมอร์เนี่ยก็มีลุ้นแต่ผมว่าอาจจะสตาร์ทเป็นเพียงแค่ตัวสำรองแล้วยิ่งเข้ามาถึงรอบนี้แล้วเนี่ยผมว่าโทมัสทูเคิลคงไม่ประมาทนะตัวที่สลับปรับเปลี่ยนผมว่านะคายฮาวเวิร์ดพวกนี้นะครับติโมแวร์เนอร์น่าจะได้พักพูลิซิชกับชีรูเนี่ยก็น่าจะถึงเวลาที่ได้ลงสนามแล้วนะครับแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงก็น่าจะเป็นเกป้านะครับอาจจะได้ลงเฝ้าเสาที่แผนตรงนี้ผมยึดจากเว็บไซต์ของต่างประเทศก่อนแล้วกันนะครับแต่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกไปว่ามีตำแหน่งตรงไหนบ้างส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับก็ดูแล้วน่าจะใส่ชุดใหญ่นะครับแล้วก็จริงๆชุดสำรองเขาก็ไม่ค่อยมีผู้เล่นเท่าไหร่นะครับประตูเป็นอารอนแรมสเตลครับเกมรับเนี่ย น่าจะมาแบบนี้ครับคีนไบรอันคริสบาแชมแล้วก็เอนดาสตีเฟนโดยที่โยกทางแม็กซ์โลไปเป็นวิงแบ็กซ้ายนะครับวิงแบ็กขวาเป็นเจเดนโบเกิลกลางสามคนเหมือนเดิมครับจอห์นลุนสแตรมจอห์นเฟล็กนะครับแล้วก็โอลิเวอร์นอร์วูดเกมรุกเนี่ยโอลิเวอร์เบิร์กกับบิลลี่ชาร์ปนะครับก็ดูจากสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเนี่ยโอ้เชลซีดูดีกว่าเยอะนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนี่ปีนี้อันดับบ๊วยนะครับแล้วดูแล้วตกชั้นค่อนข้างแน่ปัญหาหลักๆของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็คือเกมรับสามคนครับที่เคยยืนคู่กันอย่างพวกคริสบาแชมจอชบาลดอกนะแจ็คโอคอนเนลหรือว่าจอห์นเอแกนก็ดีเนี่ยแล้วก็ซ้ายเอนดาซีเฟนเนี่ยห้าแผงหลังที่เคยเล่นกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยหายหมดเลยนะครับบางเกมเนี่ยจอชบาลดอกหายบางเกมเอนดาสตีเฟนหายบางเกมสามแนวหลังไม่ครบมันก็เลยทำให้ผลงานของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่นอกจากจะโดนจับเขาเรียกโดนจับตาได้นะครับจับทางได้แล้วเนี่ยอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของ ผู้เล่นที่ไม่ได้นำมาเสริมเข้ามานะครับก็เน้นชุดเดิมๆปีที่แล้วคุณอาจจะจับทางไม่ได้ปีนี้จับทางได้แล้วปรากฏว่าเงินก็ไม่ได้เสริมทัพมากไปดึงก็ดึงเรนบิลสเตอร์ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ลงสนามนะครับกลายเป็นว่าซื้อมาก็เปลืองกว่าเปล่านะครับดูแล้วปีนี้นี่เชฟฟิลด์เต็ดตกชั้นแน่นอนครับส่วนในฟุตบอล เอฟ เอ คัพน่าจะเป็นอีกถ้วยหนึ่งที่เขาลุ้น พยายามเต็มที่เข้ารอบลึกที่สุดครับอย่างน้อยก็โอ้โหถ้าสมมติทะลึ่งเข้าถึงชิงได้ก็ถือว่าแปลกมากๆนะครับแต่ดูแล้วเชลซีเล่นกันได้แบบสบายๆครับรอบนี้เราจับมาเล่นในบ้านด้วยแล้วเจอเชฟฟิลด์เต็ดต้องบอกว่าโชคดีจัดๆนะครับทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้จับมาก็ รอบที่ผ่านมาก็ถือว่าชิลนะครับขณะที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เพิ่งจับฉลากไปเจอปอร์โต้ก็ชิลอีกถือว่าโชคดีครับรอบนี้นี่แมนยูเนี่ยมีโปรแกรมไปเจอเลสเตอร์นะครับถือว่าหนักส่วนเชลซีเจอเชฟฟิลด์เต็ดผมว่าจะเป็นเกมหนึ่งที่แฟนเชลซีดูกันได้แบบสบายๆครับถามว่าอาวุธของเชฟฟิลด์เต็ดเนี่ยไม่รู้จะไปตอบตรงไหนเลยครับแต่ว่าอย่าประมาท ทางโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่กับบิลลี่ชาร์ปนะครับแน่นอนพวกนี้เขามีความกระหายนะครับโดยเฉพาะบิลลี่ชาร์ปนะครับกัปตันทีมต้องบอกว่าเล่นกับเชฟฟิลด์เต็ดมาสักพักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะประมาทความกระหายของผู้เล่นคนนี้ไม่ได้ส่วนแม็กเบอร์นี่เนี่ยเป็นบอลประเภท ตัวใหญ่บังแล้วก็ออกจะเรียกว่าทำให้เกมรับของเชลซีดูน่ารำคาญเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเล่นตามเกม ของเขานะครับคือแบ็กเบอร์นี่เนี่ยเป็นกองหน้าสไตล์แบบยุกยิกยุกยิกแล้วก็ทำ กวนประสาทอะจะใช้คำนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทแบ็กเบอร์นี่คือแต่จุดหนึ่งอะที่เป็นจุดด้อยของเชฟฟิลด์เต็ดคือความเฉียบขาดในแนวรุกนะครับยิ่งถ้าไม่มีเดวิดแม็กโกดิกเนี่ยไปใช้แม็กเบอร์นี่กับบิลลี่ชาร์ปนี่ถ้าเราโดนยิงก็แสดงว่าเราประมาทมากๆนะครับส่วนตัวที่อันตรายตัวอื่นเนี่ยผมว่าอาจจะมีจอห์นเฟล็กลุนสแตมแต่ว่าโอ้โหช่วงหลังฟอร์มตกมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าเจอเชฟฟิลด์เต็ดในเวลานี้เชลซีถ้าเล่นตามทรงไม่ประมาทน่าจะเก็บสามคะแนนได้ไม่ยากต่อให้ทางเลือกนะครับเป็นแวร์เนอร์เป็นชีรูเป็นพูลิซิชหรือว่าเมสันเมาส์เนี่ยยิ่งถ้าเราจัดชุดแบบนี้นะครับอย่างที่คาดการขึ้นมาเนี่ยผมว่าเชลซีไม่น่ามีปัญหาครับดูแล้วมีโอกาสที่จะยิงขาดด้วยซ้ำนะครับแล้วผมเชื่อว่าโทมัสทูเคิลก็จะไม่ประมาทครับคือก่อนหน้านี้ บทสัมภาษณ์ของทูเคิลก่อนเกมเนี่ยมีข่าวว่าอันยอรินซ้อมดีซึ่งผมก็มองว่าอันยอรินหรือแม้กระทั่งบิลลี่กิลมอร์ก็ดีเนี่ยน่าจะไม่ได้สตาร์ทจากตัวจริงนะครับน่าจะเริ่มจากตัวสำรองเพราะฉะนั้นตัวที่จะถูกส่งลงมาในเกมกับเชฟฟิลด์เต็ดเนี่ยผมว่าจะเป็นตัวที่เอ่อเป็นสำรองตัวเลือกแรกๆอย่างที่บอกคือเกป้าอย่างเงี้ยแน่นอนนะครับหรือแม้กระทั่งชิรูนะครับ หรือแม้กระทั่งเบนชิเวลนะครับพวกนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ใช้งานก่อนไม่ใช่ตัวเลือกลำดับที่สามอย่างพวกอันจอรินอย่าง บิลลี่กิลมอร์พวกนี้ผมว่าเขาจะเริ่มจากการเป็นตัวสำรองก่อนนะครับก็ถือว่าวิเคราะห์วิจารณ์ง่ายครับเกมนี้ ดูแล้วถ้าเชลซีเล่นกันตามทรงนะครับเกมรับ ดูอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยที่คริสเตนเซ่น อาจจะไม่ฟิตหรือว่าเตียโก้ซิลวาอาจจะเจ็บมาเล่นไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาครับจริงๆเกมนี้ผมอยากให้เชลซีลองปรับไปเล่นหลังสี่ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าทูเคิลจะไม่ประมาทครับเล่นแผนเดิมที่เหลือเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสของคริสเตียนพูลิซิชนะครับเป็นโอกาสของทางชีรูนะครับในการเรียกความมั่นใจหรือว่านักเตะคนไหนที่ยังฟอร์มไม่ดีเนี่ยผมว่าถือโอกาสตรงนี้แหละครับในการเรียกฟอร์มและสุดท้ายเชลซีน่าจะผ่านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ไม่ยากครับผมว่านวดไปเรื่อยๆบดไปเรื่อยๆดีไม่ดีจะยิงขาดด้วยซ้ำยิ่งเกมรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นแบบนี้ครับไม่มีเอ็มปาดูด้วยนะครับจากิลก้าก็ไม่มีนะครับ เอ่อ จอห์นเอแกนก็ไม่มีโอ้โหยังไงก็เข้าทางครับเป็นการวิเคราะห์ที่ค่อนข้างจะสบายๆครับเพียงแต่อย่างที่บอกครับทิ้งท้ายเลยอย่าประมาทเพราะฉะนั้นฟันธงเลยครับวันนี้คลิปไม่นานมากครับผมว่าเชลซีจะผ่านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ไม่ยากสกอร์น่าจะอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์ครับดูแล้วบทไปเรื่อยๆประตูแรกอาจจะมาในช่วงครึ่งแรกประตูที่สองอาจจะมาในช่วงครึ่งหลังเป็นอีกเกมที่แฟนเชลซีไม่ต้องนอนดึกแล้วก็ดูบอลกันแบบสบายๆแล้วกันนะครับอ่ะ แฟนๆที่ดูอยู่ครับคิดว่าผลสกอร์จะออกมาเป็นแบบไหนครับจะออกมาเป็นแบบที่ผมบอกหรือเปล่า สองศูนย์ แล้วก็เกมเชลซีจะอึดอัดหรือเปล่าเอ่อจะเจอเกมรับตั้งรับต่ำของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเราจะเล่นยากหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับยังไงขอบคุณด้วยนะครับ Suzuki Way of Life ครับใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift ก็ไปดูได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศออกโฉมใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึงสิงห์ World of Football นะครับคอลัมน์ล่าสุดเขียนเรื่องของจอร์จินโญ่ใครอยากไปอ่านก็ตามไปกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football ได้เลยนะครับช่วงนี้อย่าลืมครับ Subscribe ด้วยนะครับช่องปาล์มสามบาทห้าบาทเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ